โดนขโมยกระเป๋าพิมลั่นเกิดแต่กับกู เรียกว่าก่อนหน้านี้นางเอกสาวชื่อดังพิมพิมประภาก็เคยร้องไห้ เพราะว่าโดนขโมยของจากกระเป๋าเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแว่นตาไปจนถึงเครื่องประดับ สูญเสียทรัพย์สินมูลค่ากว่า 200,000 บาท ระหว่างเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศรัสเซีย ต่อมาล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story อีกครั้ง ระบุข้อความบอกโดนขโมยกระเป๋าทั้งใบบนรถไฟฟ้าที่อิตาลี ใครเดินทางโดยรถไฟระวังให้มากๆนะ พื้นที่ที่มีให้วางกระเป๋า อย่าวางเด็ดขาด กอดไว้หรือเฝ้าไว้เลย พร้อมกับบอกอัปเดตกระเป๋าที่โดนขโมยมีพาสปอร์ตของพี่ไอซ์และของสำคัญค่อนข้างเยอะ แจ้งตำรวจแล้วได้ใบ report มาไว้ไปทำเอกสารพาสปอร์ตฉุกเฉิน ตำรวจบอกว่า โอกาสได้คืนน่าจะไม่มี และต้องลุ้นอีกทีว่าเขาจะดำเนินการไหม จากที่ฟังน่าจะไม่ ก็ทำใจไว้แล้ว มิลานไม่มีสถานทูตไทยต้องเดินทาง 4 ชั่วโมงไปโรงแรม สถานทูตปิดเปิดอีกทีวันที่ 7 ซึ่งคือวันที่บินกลับคาดว่าน่าจะต้องเลื่อนตั๋วเครื่องบิน plan หลาย plan ล่ม แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ก็ยังดีที่เราไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไร ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทักเข้ามานะคะ ใครมีข้อมูลหรืออะไรแนะนำรบกวนด้วยค่ะ